มันจะตายก่อนไหม ไปแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาดูลูกห่านกันนะ มีสี่ตัว
นะไปนู่นแล้ว อยู่ไกลแล้วลูกห่าน อุ้ยเสียงแม่กับพ่อมัน ไหนอย่าแกล้งพ่อกับแม่มันดิ เราไม่ได้เอาไว้กับพ่อกับแม่มัน เพราะว่าเวลา เราให้อาหารมันพ่อกับแม่มันจะชอบแย่งกินหมด น่ารักไหม มาดูอาหารของลูกห่านเรานะคะ อาหารลูกห่านที่เราให้จะเป็นข้าวปลายผสมหัวอาหารแล้วก็ผักสดนะคะ ลูกห่านจะชอบกินผักมาก แต่ตอนนี้ลูกห่านกำลังตกใจน้องเนย ไม่ยอมกินอะไรเลย แน่ลูกอย่าแกล้งมัน มันกินแล้ว พ่อกับแม่ก็อยู่นอกข้างนอกคอก ร้องร้องหาลูกใหญ่เลย แต่ปล่อยไว้กับพ่อกับแม่ไม่ได้เลย เพราะลูกจะไม่ได้กินอะไรเลย เอาอะไรให้กินพ่อกับแม่ห่านก็จะชอบแย่งกินหมด เนยเอาอาหารไปเยี่ยมญาติเหรอ
อุ้มไหม
วิธีสังเกตลูกห่านนะคะ ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียเราจะดูที่คอนะคะ ถ้าตัวคอสั้นๆแบบนี้จะเป็นตัวเมีย อ้าวตายหล่นหลุดมือ แล้วก็จะมีตัวที่คอยาว อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวนี้ก็ อ้าว อ้าว โอ้ โอ้ โอ้
คอสั้น
ดูคอ ตัวนี้คอยาวอยู่ลูกเห็นไหมนี่คอ คอมันจะยาวกว่านี่ ตัวนี้คอยาวๆจะเป็นตัวผู้ ตัวนี้คอสั้นใช่
ไอ้เจนี่คอสั้น
ตัวกับน้องเนยจะคอสั้นๆ จับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้ เนี่ยเนี่ย ตัวนี้จะคอสั้นเนี่ยโตมาเอามือออกจากตรงส่วนคอนิดนึงจับตรงหลังมัน จับตรงหลังเหมือนแม่จับเนี่ยนี่หลัง ตัวนี้สั้นหรือยาวดู
ผ่านหน้าพร้อมกันเลย
คือส่วนมากจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเราถึงจะดูได้ชัดกว่านี้ตอนนี้จะยัง แต่ก็จะเห็นอยู่นะคะความแตกต่าง เห็นไหมตัวสองตัวนั้นก็มีตัวหนึ่งคอสั้นคอยาว อ่ะ ชื่อสองตัวสี่ตัวนี้มี คนจองแล้ว เราต้องส่งหาบ้านต่อให้มันละสี่ตัวนี้อ่ะน้องเนยออกมาเลยให้มันอยู่ด้วยกัน
มีแค่ตัวมีแค่นี้เหรอ
มีแค่สี่ตัวลูกอีกสองลังมันยังไม่ออกมันออกแค่สองลัง สองลัง ลังละแปดฟองได้ลังละสองตัว รวมเป็นสี่ตัวคือค่อนข้างที่จะฟักยากอยู่นะคะ
ทำไมเราต้องให้เขาอ่ะ
ให้ตาลิศกับตาหนูคนละคู่ลูกตาลิศกับตาหนูอยากได้
ก็ไม่มีหานาที
เหลืออีกสองลังอยู่
ก็ได้มาหนึ่งตัว
รอดูก่อนนะคะ